สวัสดีครับ ผมนายOngArt 5310060214 ผมจะมาสอนการสร้าง ข้อหมุนเบาะนะครับ Extrude บน Front Plane สร้างสี่เหลี่ยม กำหนดขนาด 10 คูณ 10 แล้ว Extrude บินความยาว 20 มิลลิเมตร ให้ไปทิศไปข้างหลัง แล้วก็ Sketch บนพื้นผิวนี้นะครับ จากการสร้าง Center Line ขึ้นมา แล้วก็ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ Corner Rectangular 7.5 กว้าง 14 ใช้คำสั่ง trim ตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปซะ เปลี่ยนใจนะครับ แล้วก็สั่ง extrude นะครับ เลือกพื้นผิวที่ต้องการ extrude ความหนา 3 มิลลิเมตร ต่อมาคือใช้คำสั่ง fillet ลบมุมนะครับ เริ่มจาก fillet ที่มีขนาด 1 มิลลิเมตร แล้วก็ fillet ที่มีขนาด 3 มิลลิเมตร คราวนี้ผมก็ได้ ข้อหมุนเบาะเรียบร้อยแล้วนะครับ